สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
แม้จะเลิกเล่นฟุตบอลไปนานแล้ว แต่โรนัลดินโญ่ยังคงได้รับความสนใจจากแฟนบอลอยู่เสมอ โดยเฉพาะข่าวคราวรอบตัวอดีตเพลย์เมคเกอร์ชาวแซมบ้า ไม่นานมานี้โรนัลดินโญ่ได้มีโอกาสให้สัมภาษณ์กับเลอปาริเซียง สื่อดังแดนน้ำหอม ที่สอบถามเรื่องราวความเป็นไป ความเห็นเกี่ยวกับปารีสแซงต์แชร์แมงอดีตต้นสังกัดของเจ้าตัว วันเวลาผ่านไป เปแอสเชที่โรนัลดินโญ่เคยรู้จักกลายมาเป็นหนึ่งในมหาอำนาจลูกหนังยุโรป ซึ่งเต็มไปด้วยบรรดาดาวดังระดับโลกที่ตบเท้ามายังปาร์คเดอแปรงแทบทุกปี เนย์มาร์ เอ็มบัปเป้ หรือหน้าร้อนล่าสุดที่ดึงสตาร์ระดับโลกเข้าสู่ทีมมากมาย คนที่เรียกเสียงฮือฮาที่สุดคงหนีไม่พ้นลีโอเนลเมสซี่ เอาเป็นว่าลองไปฟังความเห็นเรื่องราวต่างๆ ในมุมมองของโรนัลดินโญ่กันดีกว่า การเปลี่ยนแปลงของเปแอสเชตั้งแต่เขาย้ายออกไป เขากลายมาเป็นสโมสรที่ใหญ่มากๆ แต่ในช่วงเวลาของผมมันเป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน พร้อมกับมีนักเตะที่ยอดเยี่ยมหลายคน และตอนนี้นักเตะดีที่สุดของโลกมารวมกันอยู่ที่นี่ มันเป็นช่วงเวลาครั้งใหม่ในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสร อิทธิพลที่ส่งไปยังเมสซี่และเนย์มาร์ พวกเราเป็นเพื่อนกัน เคยเล่นด้วยกันมาก่อน มันไม่ใช่ในกรณีการเป็นแฟนบอลหรือไอดอล พวกเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมากๆ ไม่ว่าตอนไหนก็ตาม มีผมอยู่ เวลากับพวกเขา มันเป็นช่วงเวลาที่พิเศษอย่างมาก เส้นทางอาชีพจะดีกว่านี้หรือไม่หากลดการสังสรรค์ลง ไม่ผมมีความสุขอย่างมากกับทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นกับผม พระเจ้าประทานสิ่งต่างๆให้ผมมากมาย ผมโชคดีที่มีประสบการณ์ที่แสนสนุกมากมายหลายอย่าง ดังนั้นผมจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรทั้งนั้น มันคล้ายกับเนย์มาร์ ไม่ไม่ทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเอง มีสิ่งที่เป็นของตัวเอง ผมมีความสุขที่เห็นเขาเป็นแบบนี้ การได้เห็นเขาเป็นหนึ่งในนักเตะดีที่สุดในโลก เขาเป็นไอดอลของพวกเราชาวบราซิล มันเป็นเรื่องยอดเยี่ยมที่เห็นเขาเล่นแบบนั้น และเฉิดฉายกับบราซิล ความคาดหวังจากคนในชาติที่มีต่อเนย์มาร์มากกว่าที่มีต่อตนเอง ผมไม่ชอบการเปรียบเทียบในช่วงเวลาของแต่ละคน พวกเราทุกคนต่างผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก และผมคิดว่าทุกคนในบราซิลรู้ดีว่าเขาคือนักเตะที่ดีที่สุดในยุคนี้ของพวกเรา มันเป็นเช่นนั้นในตอนนี้ที่หลายๆสิ่งดำเนินไปแบบที่ไม่ดี สำหรับเขามันทำให้ยากกว่าเดิม เขาเป็นนักเตะที่ดีที่สุด ดังนั้นมันจึงเข้าใจได้ว่าเมื่อหลายสิ่งดำเนินไปด้วยดี มันก็จะออกมาดี แต่ตอนที่ดำเนินไปได้ไม่ดี มันก็จะมีแรงกดดันไปที่เขามากกว่าเดิม การที่เห็นเมสซี่ในชุดของเปแอสเช ผมมีความสุขมากๆ ที่ได้เห็นเขาลงเล่นให้กับสโมสรที่ผมได้เริ่มต้นอาชีพในเวทียุโรป มันไม่เป็นเรื่องที่ผมคาดเอาไว้เลย ผมเคยมั่นใจว่าเขาจะจบเส้นทางอาชีพที่บาร์เซโลนา การที่ผมได้เห็นแบบนั้นที่ PSG มันเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจ พร้อมกับเป็นเรื่องที่น่าพึงพอใจอย่างมาก แต่ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเขาจะลงเล่นให้กับทีมอื่นนอกจากบาร์เซโลนา เมื่อถามถึงโอกาสในการเล่นร่วมกับเอ็มบัปเป้ ใช่ผมอยากเล่น นักเตะที่ยอดเยี่ยม เขาเป็นนักเตะที่มาจากคนละรุ่นกับเมสซี่และเนย์มาร์ แต่เขาทำให้คุณอยากดูเขาเล่น เขาเป็นคนที่ดี มันเป็นรูปแบบการเล่นฟุตบอลที่ผมชื่นชอบ มันเป็นรูปแบบของฟุตบอลที่ทุกๆคนชื่นชอบ ทั้งในส่วนของการเลี้ยงบอลและความเร็ว ซึ่งผมรักในส่วนนี้ นี่คือบรรดานักเตะที่ผมชอบดูพวกเขาลงสนาม โอกาสได้บัลลงดอร์ของเอ็มบัปเป้ในอนาคต ผมเห็นด้วยที่เอ็มบัปเป้จะได้ในอนาคต เอ็มบัปเป้จะคว้าบัลลงดอร์มาครองในสักวัน เขาอายุน้อยมาก แต่เขามีเส้นทางอาชีพที่ยอดเยี่ยม แปแชร์กับการได้โอกาสคว้าแชมเปี้ยนส์ลีก มันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ มันคือทีมที่สามารถทำประตูได้ตลอดไม่ว่าจะเวลาไหนก็ตาม เมื่อคุณมีนักเตะที่ยอดเยี่ยมแบบนั้นในทีม มันยากที่จะไม่จินตนาการว่ามันกำลังจะเกิดขึ้น คุณก็แค่ต้องการเวลาเพื่อให้รูปแบบของฟุตบอลเข้าที่เข้าทาง คุณต้องคุ้นเคยในการเล่นร่วมกัน มันเป็นเรื่องปกติในเกมฟุตบอล เซร์คิโอ รามอส ปากหลังของปารีสแซงต์แชร์แมงยังคงแยกซ้อมเนื่องจากสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ เปแอสเชกำลังจะออกไปเยือนโอลิมปิกมาร์เซย์ในศึกลีกเอิงวันอาทิตย์นี้ โดยถือเป็นเกมนัดสำคัญและเป็นศึกเลอกลาสสิกของลีกแดนน้ำหอม อย่างไรก็ตาม สโมสรดังกรุงปารีสยังคงพลาดใช้งานรามอสเนื่องจากสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ และยังคงแยกซ้อมกับทีมกายภาพของสโมสร ซึ่งในรายงานของทีมระบุอาจต้องใช้เวลาอีกสักระยะในการให้นักเตะลงซ้อมกับทีม รามอสยังไม่ได้โอกาสประเดิมสนามให้กับเปแอสเชนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา ในกรณีของปาเรเดสมีปัญหาบาดเจ็บต้นขาจากการเดินทางไปช่วยทีมชาติอาร์เจนตินา ส่งผลให้พลาดลงซ้อมในช่วงที่ผ่านมา โดยนักเตะจะพร้อมอีกครั้งหลังจากโปรแกรมทีมชาติเดือนหน้า และคาดว่าน่าจะกลับมาช่วยทีมได้ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้